สวัสดีค่ะมาพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ เรามีสกุชี่คอลเลกชันมารีวิวนะคะ นี่เลยมาดูอันนี้กันเลยนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่หมวดทำเองนะไปดูกันเลยโอ้โหเราขอดูตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูนี้ก่อนดีกว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นสกุชี่ลูกโป่งนี่นะสกุชี่ลูกโป่งนะคะ อยู่ในแพ็กเกจด้วยสกุชี่มะม่วง แล้วก็สกุชี่เลมอนนะคะ ตอนนี้สะสมได้สองอันแล้ว ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะอยู่ในนี้เลย เห็นกันไหมคะ นี่นะ ก็จะมีอันนี้นะคะ แล้วก็ปังแผ่น แล้วก็ขนมปัง นี่นะปังแผ่น แล้วก็เป็นขนมปังต่ออันอยู่ในนี้นะคะ ไม่สโลทุกชิ้นนะขอบอก แต่มันมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่สโลแปลกๆนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ว่าชิ้นไหนนะ เราบอกหมดเลยนะคะ มีปังแผ่น อันนี้คือปังแผ่นนะคะ ส่วน อันนี้คือขนมปังจิ๋ว อันนี้ขนมปังจิ๋วหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ ขนมปังอันจิ๋วหนึ่ง แล้วก็ขนมปังอันจิ๋วสอง แล้วก็เป็นสกุชี่รูปจมูกนะคะ นี่นะจะเป็นรูปจมูกนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ เพราะเราก็เคยลง YouTube ไปแล้วแหละ รีวิวสกุชี่ที่สุดแปลกๆนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นสกุชี่เอ่อที่เราทำเองนะอยู่ในนี้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยสกุชี่ที่ไม่ slow นะคะ อันนี้ก็แยกไว้นะ ไม่ได้แยกนะคะ ว่าอันไหนมีกลิ่นอันนี้มีกลิ่นไปดูแรกกันก่อนเลย อันแรกจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์นะ อันที่สองก็จะเป็นปังแผ่น อันที่สามอยู่ในแพ็กเกจ อันที่สี่อยู่ในแพ็กเกจ เป็นซาลาเปา ไม่ slow อันที่ห้าเป็นขนมปังแผ่นสีเหลืองใหญ่ๆ ค่ะสกุชี่ที่ไม่ slow ก็มีดังนี้เลยนะ ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะคะ อาจจะไวนิดนึง แล้วก็จะเป็นสกุชี่ที่ slow นะคะ ดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ค่ะชิ้นแรกก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นปังปังปังปันปอง บันปอมปอมนะคะ บันปอมปอม ไม่ใช่ บันกุเดธรรมะนะ ไข่ที่เกียรติอะค่ะ ไม่ใช่กุเดธรรมะนะ กุเดธรรมะ ไม่ใช่ไข่กุเดธรรมะนะคะ เป็นบันปอมปอมนะ ไม่ใช่กุเดธรรมะ นี่นะตำหนิก็จะมีประมาณนี้ เอ่อ เห็นกันหรือเปล่าคะ นี่แล้วก็นี่นะ ก็ตัวนี้ก็คือตำหนิน้อยมากที่สุด นิ่มสโลว์นิดๆ ค่ะชิ้นต่อไปก็ อยู่ในมือแล้วนะคะ นี่นะ เรามาแกะดูกันเลยแดนนี่ก็จะเป็นโมจินะคะโมจิมันเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เราเรียกว่าโมจิ เพราะมันเหมือนโมจินิ่ม slow ตำหนิก็คือดังนี้ แล้วก็ดังนี้ คือตัวนี้คือมหาตำหนิ นะคะ ขอเก็บใส่กล่องก่อนนะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น จะเป็นอะไรนะเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ อยู่ในมือแล้ว เป็นไอศครีมโคนนะคะนิ่ม slow นะ slow ทุกสัดส่วน แต่โคนไอศครีมจะ slow นิดๆนะคะ ก็ตำหนิก็คือประมาณ ประมาณนี้ เห็นเลยไหมว่า เออตรงนี้มันเนี่ยค่ะสีมัน พูดยังไงถลอกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนี่นะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะนี่นะ แล้วก็ตรงนี้ ไม่เห็นนะคะ เนี่ย คือมันตรงนี้มันรอยแตกๆอ่าโฟกัสแล้ว นี่นะรอยแตกๆนะคะ ตำหนิของเจ้าตัวนี้นะแทบจะ ถ้าไม่ได้สังเกตก็คือจะสังเกตมองได้ก็จะมีแค่ตรงนี้นะคะ ไอศครีมโคนนะคะมีกลิ่นหอมนะสีฟ้า ค่ะชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นอะไรไปดูกัน ค่ะชิ้นต่อไปนะคะ ก็อยู่ในมือแล้วนะคะนี่นะ เป็นหัวใจ นิ่มสโลค่ะ ตัวนี้นะเป็นสโลที่สุดที่เราจะมีมาแล้วนะคะในเหล่าบรรดาสกุชี่นะสกุชี่คอลเลกชันนะคะแล้วก็อาจจะมีน้อยมากมาก อันนี้เป็นสกุชี่คอลเลกชัน ที สอง ถ้าเพิ่มมาเราก็จะมารีวิวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นแท็กนะคะแล้วก็จะบอกรุ่นของมันด้วยนะประมาณสองศูนย์หนึ่งห้านะคะแท็กอันนี้ก็แรยังไม่แร ละเล่น อันนี้ไม่ใช่ของแท้นี่หว่าเธอชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปเลยเลย ค่ะเรามีคำถามจะมานะคะว่าสกุชี่ตัวไหนสกุชี่ที่เราทำเองนะคะอุ้ย อยู่ในหมวดนี้อันไหนที่สโลแปลกๆนะคะเราเคยลงคลิปไปแล้วแล้วก็สกุชี่ตัวไหนนะคะที่เอ่อ เออนึกว่ากี้นึกออกแล้วนึกไม่ออกขอนึกก่อนนะ ค่ะก็มีแค่คำถามเดียวนะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ นี่นะคะแท็กตัวนี้ชอบมากๆเลยนี่นะเป็นแท็กแบบนี้นะคะแล้วก็ถอดออกมาได้ด้วย เป็นแท็กแบบนี้นะคะเอ้ยเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะแพ็กเกจ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะตรงนี้ก็จะมีแท็กด้วยนะ อันนี้ตั้งแต่พศสองศูนย์หนึ่งหกนะคะก็ยังไม่แลนะ หรือแลแล้วไม่รู้นะ นิ่ม slow นิดๆนะคะ slow ไม่นิดเท่าไหร่นะคะ ค่ะลืมบอกไปนะคะสกุชี่ตัวไหนนะมีตำหนิเยอะมากที่สุดนะคะ เอ่อตัวนี้นะคะคือตำหนิก็คือเราจะบอกแค่ทุกตรงนี้นะคะคลิปนี้เท่านั้นนะคะถ้าใครนำมาดูก็เราจะหาคำถามในคลิปหน้านะคะแล้วก็ตอบคำถามคลิปหน้าเหมือนกันนะ ตอบคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะในคลิปหน้านะ ตำหนิคือตรงแบบเยอะมากเลยนะคะตัวนี้นะ ตู้เอ่อตัวนี้เนี่ยไอโมจิสู้ไม่ได้เลยนะคะตัวนี้ คือแหวกดูก็มีทุกสะส่วนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเฉลยในอีกคลิปหนึ่งเย้ นะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเฉลยกัน แล้วเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูด้วยนะคะว่าตัวไหนมันมีตำหนิเยอะมากที่สุดนะ ค่ะสำหรับ part นี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกับ กับ Squishy Collection นะคะ ค่ะถ้าสำหรับใครชอบ part นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เออคือถ้าวันนี้ไม่ชัดนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคือ เราถ่ายเองนะ สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกัน part หน้านะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะ บ๊ายบายใน part หน้านะคะคอมเมนต์อะ บ๊ายบาย